คือการแยกทางจากกันนั่นเองนะครับ ในสื่อต่างประเทศเขียนไว้ว่าดาร์วิน นูเญซครับมีแนวโน้มที่จะออกจากลิเวอร์พูลในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับและที่แน่ๆนะครับสโมสรอานาเซอร์ซึ่งเป็นทีมที่ยื่นข้อเสนอประมาณ70ล้านปอนด์ในช่วงของตลาดเดือนมกราคมกำลังจะกลับมานะครับและเซ็นสัญญากับดาร์วิน นูเญซได้อานาเซอร์ไม่ใช่เฉพาะเซ็นสัญญากับดาร์วิน นูเญซคนเดียวนะครับอานาเซอร์เมื่อกลางวันนี้ถ้าดูในข่าวเนี่ยเขาเตรียมยื่นข้อเสนอหลุยส์ ดิอาซด้วยนะครับไม่ต่ำกว่า60ล้านปอนด์ซึ่งลิเวอร์พูลอาจจะรับเงื่อนไขนี้เพราะว่าถ้าเกิดใครฟังสรุปข่าวเมื่อตอนกลางวันท่านจะเข้าใจเลยว่า อานาเซอร์กำลังโฟกัสไปที่หลุยส์ ดิอาซนะครับและที่สำคัญที่สุดดาร์วิน นูเญซครับในเกมสุดท้ายเนี่ยเกมสุดท้ายถ้าจำไม่ผิดเนี่ยลิเวอร์พูลเจอคริสตัลพาเลซหรือเปล่าผมจำโปรแกรมไม่ได้ละแต่ที่แน่ๆ ดาร์วิน นูเญซได้รับอะไรจากอานาเซอร์ สิ่งที่อยู่ใน